สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ สิ่งที่พระเจ้าสั่งให้ไปทำอาจจะขัดความรู้สึกของเรา เพราะเราอาจจะรู้อยู่แล้วว่า แม้จะพูดความจริง แต่พวกเขาอาจจะไม่ฟัง ตรงครับ สิ่งที่เราต้องทำคือการเชื่อฟังพระเจ้าที่ไปทำตามความต้องการของพระองค์ แม้จะรู้ว่าเราเองจะถูกปฏิเสธนะครับ พระธรรมในวันนี้ผมนำมาจากฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยทั้งหมดนะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่แปดข้อสิบเก้าและยี่สิบ แต่ประชากรไม่ฟังคำเตือนของซามูเอล พวกเขายืนกรานว่าต้องการกษัตริย์ปกครอง เราจะได้เหมือนชาติอื่นๆทั้งปวง ที่มีกษัตริย์นำไปรบทัพจับศึก พี่น้องครับ พระเจ้าสั่งซามูเอลให้ไปเตือนคนอิสราเอล แต่พวกเขาก็ยังดื้อดึงไม่ฟัง ยืนยันที่จะเอากษัตริย์เพื่อจะเหมือนชนชาติอื่น พี่น้องครับ สิ่งที่ซามูเอลทำเป็นสิ่งที่เราต้องเลียนแบบและทำเหมือนเขานะครับ ซามูเอลไม่ทำตามอารมณ์ แต่ทำตามคำสั่งของพระเจ้านะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่แปดข้อยี่สิบเอ็ด ฉะนั้นซามูเอลจึงกราบทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าตามเนื้อความที่ประชากรได้กล่าว ผมจินตนาการครับว่าถ้าผมเป็นซามูเอลน่าจะหงุดหงิดมากพอสมควรกับการเลือกของอิสราเอล แต่สำหรับซามูเอลแทนที่เขาจะเถียงหรือหงุดหงิด เขานำการตัดสินใจของอิสราเอลกลับไปทูลพระเจ้า พี่น้องครับซามูเอลเป็นไปตามคำแจ้งล่วงหน้าที่พระเจ้าใช้คนไปบอกเอลีว่าคนที่พระเจ้าแต่งตั้งนั้นจะเป็นปุโรหิตที่ซื่อสัตย์และทำตามความต้องการของพระเจ้า พี่น้องครับขอให้พวกเราจะเป็นคนงานของพระเจ้าที่ทำแต่สิ่งที่พระเจ้าต้องการเช่นกันนะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่แปดข้อยี่สิบสอง องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงฟังเขาและตั้งกษัตริย์ให้เขา ซามูเอลจึงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่าทุกคนจงกลับไปยังเมืองของตน พี่น้องครับซามูเอลไม่ใช่คนที่ผู้คนฟังเสมอ แต่ซามูเอลเป็นคนที่ฟังพระเจ้า ขอให้เราซื่อสัตย์ในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมาย เพราะพระเจ้าทรงใส่ใจในการเชื่อฟังมากกว่างานที่สำเร็จในแบบของเราเอง พี่น้องครับ แม้ว่าคนจะไม่ฟังเรา แต่ขอให้เรายังฟังและเชื่อฟังพระเจ้าอยู่ งานของเราคือการพูดตามที่พระเจ้าสั่ง และหยุดกังวลเรื่องผลลัพธ์นะครับ แต่ให้เราวางใจว่าทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแน่นอนครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำให้เราจะซื่อสัตย์เหมือนที่พระองค์ซื่อสัตย์กับเรา เราขอบพระคุณพระองค์ที่เราเห็นแบบอย่างจากซามูเอล ที่เขาเชื่อฟังพระองค์เสมอ แม้ว่าสิ่งที่เขาต้องไปทำนั้นยาก แต่ขอพระเจ้าทรงโปรดนำที่จะประทานกำลังให้กับเราที่จะเชื่อฟังเสียงของพระองค์ไปทำเฉพาะสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ทำ วันนี้มีเรื่องราวมากมายที่เราเองมีประสบการณ์ และไม่อยากจะไปทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้ทำ แต่ขอพระองค์ทรงโปรดทำให้หัวใจของเราจะทอมใจลง และยอมเชื่อฟังทำตามสิ่งที่พระองค์ต้องการ พระเจ้าค่ะหลายครั้งเราคาดหวังผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ขอทรงโปรดนำให้เราจะรู้ว่าทุกอย่างเราต้องเชื่อฟังและไว้วางใจในผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามพระทัยของพระองค์แต่ขอทรงโปรดใช้เราเถิดพระเจ้าค่ะเราอธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ